สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝัน วันนี้ลุงขวัญจะมารีวิว อะไรนะ หม้อนึ่งหม้อต้ม อเนกประสงค์ใบเล็ก ฉบับ ใช้งานง่ายไม่เถอะทะโต๊ะ ลุงขวัญเพิ่งสั่งมาเพราะว่าเวลามาสวนตอนเช้าๆจะได้นึ่งซาลาเปานึ่งขนมจีบให้ป้าส้ม ได้กินตอนเช้าๆนะครับ ก่อนป้าส้มจะไปปลูกต้นไม้ต่อ ก็เพิ่งได้มายังไม่ได้แกะกล่องเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย มีตั้งหลายยี่ห้อแต่ลุงขวัญดูอันนี้แล้วรู้สึก work สุดก็เลยเลือกมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ก็มาดูกันนะครับว่า unpack ออกมาแล้วเป็นยังไงลุงขวัญไม่ได้ตั้งขาตั้งกล้องนะครับวันนี้ ดูกันสดๆไปเลย อันนี้เป็นฝา โอ้ฝาน่ารักดีเห็นไหมครับ เป็นวัสดุกระจกขอบอลูมิเนียมสวยดี เงาวาว เปิดกล่องขึ้นมาจะมีซึ้งนึ่งนะครับ ชั้นแรกจะเป็นสำหรับซึ้งขวัญยกออกมาเลยละกันนี่ ก็จะมีชั้นแรกเป็นซึ้งนะครับ ชั้นสำหรับนึ่งอุ่นซาลาเปาขนมจีนทำไข่ตุ๋นก็ได้อย่างเงี้ยทีเนี้ยเช้าๆก็ทำให้ป้าส้มชอบกินไข่ตุ๋นลุงขวัญก็จะทำให้เตรียมรอได้ตอนเช้าๆพอดีเลยในนี้ก็จะมีปลั๊กอันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้คืออ๋อที่ยกต้มไข่ <coughs> หม้อนี้ก็ทำแบบไข่ต้มแล้วก็เอาไข่วางเป็นฟองๆไปนะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวยึดนี่แล้วก็ยกขึ้นยกลงตัวตัวหม้อนะครับ โอ้สวยดีไหมเห็นไหมลุงขวัญเลือกตัวเนี้ยชอบตรงนี้แหละ จะมีออฟแล้วก็ไฟแรงประมาณกลางนะครับ แล้วก็ไฟแรง แล้วก็ตรงด้ามจับเนี่ยมันจะถนัดมือเพราะบางอันเนี่ยมีมีบาง ยี่ห้อนะครับเป็น ลายไม้สวยเชียวแต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะ work พอไปไปละไม้ก็ต้องผุแน่ๆเลย สวยแต่แรกๆโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนอุ่นนึ่งเดี๋ยวลุงขวัญจะอุ่นซาลาเปาให้ป้าส้ม มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงขวัญก็ ล้างภาชนะมาเรียบร้อยแล้ว ล้างง่ายนะครับตรงฝาเนี่ยเขาก็จะมีติดสติกเกอร์เมื่อสักครู่นี้ว่าให้ระวังอย่าจับตอนที่ หม้อเดือดหรือน้ำมันร้อนนะครับ ให้ระวังว่าแสดงว่ามันจะร้อนนะครับ แล้วก็ตัวภาชนะของตัวเครื่องเนี่ย ที่ก้นเนี่ยก็เป็นเห็นไหมครับเป็นตัว วัสดุกันไฟ แล้วก็ทนไฟนะครับเพราะนั้นเขาติดมาแล้วก็สามารถวางพื้นได้ไม่ต้องกลัวว่าไฟรั่ว ตัวสายปลั๊กนะครับเมื่อกี้ลุงขวัญหยิบออกมายังไม่ได้แกะให้ดูเป็นเหมือนกับสายปลั๊กของ คอมพิวเตอร์นะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวลุงขวัญมีเยอะเดี๋ยวลุงขวัญเอามาใส่แทนได้จะได้ ใช้ไฟแล้วก็วัสดุของสายมันจะทนไฟกว่านี้ เอานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ตอนนี้ลุงขวัญเอาน้ำใส่ไปหน่อย ประมาณนี้เลย แล้วก็วางตัวนี้ โอเคนี่ลุงขวัญก็ลองซาลาเปานะครับ วางลงไปก่อนเลย ปิดฝา แล้วก็อุ่นใช้ไฟ ขนาดกลางก่อน เดี๋ยวจับเวลาดูนะครับว่าเป็นยังไง เห็นสัญญาณไฟไหมครับกำลังพริบพริบ พริบพริบพริบเขากำลังทำงานแล้ว เริ่มต้มแล้ว มีความเร็วอยู่นะครับมีความเร็วอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ก็เริ่มจับเวลาไป ทีนี้ลุงขวัญลอง เร่งไฟดูดีว่าจะเป็นยังไง ใช้ไฟเบอร์แรงเลยนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสามนาทีนะครับ เสียงเดือดก็มาไอ้น้ำก็ขึ้นมาแล้วซาลาเปากำลังนุ่มกลิ่นเริ่มหอมออกมาแล้ว การมาอุ่นนึ่งแบบนี้มันจะดีอย่างนะครับซาลาเปาก็จะนุ่มขึ้นเหมือนเดิม ถ้าเรา อุ่นแบบไมโครเวฟเนี่ย มันก็จะ ไม่รสชาติมันไม่เหมือนกันอ่ะมันจะแข็งเร็วเวลาเอามาข้างนอกเห็นไหมครับอันนี้มันจะได้รับไอ้น้ำเข้าไปในซาลาเปาจะนุ่มนานกว่า ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มครึ้มแล้วนะลุงขวัญอยู่ที่สวนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่บ้านสวน สงสัยฝนใกล้จะตกเริ่มฟ้าเริ่มมืดเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ก็ดีนะครับ พอ เวลาเราไม่ใช่ไม่ใช้นึ่งนะครับ ตัวหม้อเนี่ยก็ทำมาสำหรับเพื่อต้มมาม่าได้ อุ่นเกาเหลาได้ ทำแกงจืดนั่งกินได้เลย ตั้งตรงกลางไม่ต้องใช้กระทะร้อนหรือกระทะสุกี้ที่เตรียมไว้นะครับ ก็ใช้หม้อเนี้ยนั่งกินเล่นๆตอนเช้าๆ หรืออุ่นเกาเหลาเวลาซื้อมาได้สบายๆเลย แม้กระทั่ง ใส่โจ๊กอุ่นให้มันร้อนๆก็นั่งกินได้ครับ เพราะว่า เป็นหม้ออเนกประสงค์ ใช้ทำได้หลายอย่างเห็นไหมครับกำลังเดือดละ มาดูควันกำลังเข้า โอ้ ควันออก นุ่มเลย ใช้เวลาไปประมาณ ไม่เกินห้านาที ดูซาลาเปากันนะครับ กำลังนุ่มเลย นุ่มเด้งเลยเห็นไหมครับ นี่แหละ work มาก ลุงขวัญซื้อมาในราคา รวมส่งเนี่ย <coughs> ห้าร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ work มากเลย เดี๋ยวไว้ เวลานั้นอุ่นได้หลายอย่างปิดละ เดือดเร็วใช้ได้ ไว้อุ่นกับข้าว แล้วก็นั่งกินเกาเหลาหรือว่า นั่งกินโจ๊กที่มันอุ่นๆร้อนๆนะครับ สบายเลยไข่ตุ๋นอีกต่างหาก โอเค นั้นลุงขวัญขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับการรีวิว หม้อ อุ่นอาหารสารพัด ประโยชน์อเนกประสงค์ <laughs> ยี่ห้อ ZOLELE หรืออะไรก็ไม่รู้มันอ่าน ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะยี่ห้อนี้ไม่เคยเห็นแต่วัสดุดูโอเค การใช้งานโอเคดู ไม่น่ากองแกงกำลังดีเลยครับ แล้วก็ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปดูนะครับลุงขวัญดูเข้าไปดูใน Lazada มา โอเคนั้นวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ